ไม่กัดเลย ไม่ยิงหายพี่ <laughs> เอานั่นไง ทรงแบบอ้วนตุบเลยนะดูดิ ทรงดีมากครับตัวนี้นะ นี่นะช่อนนาบางปะอิน น้ำมาแล้วครับผม สุดยอด เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งกับ การตกปลาช่อนนานะครั้งนี้เป็นนาน้ำท่วมครับแถบๆอยุธยา
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเลข
เดี๋ยวจะถึงหมายแล้วก็ ปักหมุดไว้แถบบางปะอินก่อนใกล้ๆบ้านนะครับก็เดี๋ยวลองสำรวจดูครับว่ามีตัวหรือเปล่านะแต่ว่าช่วงนี้นาน้ำท่วมมัน น่าน่าจะดีครับไปลองดูกันก่อนว่าจะมีตัวไหมมาสำรวจดูด้วยนะเพราะว่า ไม่เคยได้มาตกเหมือนกันครับกับนาหมายนาน้ำท่วมนะแต่คิดว่าน่าจะมีตัวเพราะว่าแถวนี้ปลาเยอะทุกคน บางปะอินนะครับเริ่มต้นที่บางปะอินก่อนอาจจะวิ่งไปบางปะหันบางบานอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะวิ่งสำรวจไปเรื่อยนะครับไปโอเคครับผมไป ลุยกันกับปลาช่อนนาน้ำท่วม ถึงหมายเลยทุกคนหมายโคตรสวย นี่นะเป็นคลองแบบนี้ครับแล้วก็ เอ่อเนี่ยเป็นคลอง ระบายน้ำแล้วก็มี นาน้ำท่วมตรงนู้นนะครับ โอเคไปไปดูกัน น่าจะเด็ดอยู่หมายนี้ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็นนี่นะ คัน B Skipper สิบ ยี่สิบ ครับผมแล้วก็ กบยางคาเมลอนนะสายเป็น พี สอง ครับช็อคหน้าสี่สิบปอนด์รีโบนนะ อ่ะมาดูกันลอกเป็น ซิเลียนครับ เนี่ยทุกคนหมายโคตรสวย หมายสวยมากครับ อ่ะลองดูก่อน เนี่ยฝนเพิ่งตกน้ำเพิ่งท่วมครับ เรามาสายอย่างนี้คิดว่า น่าจะมีคนมาโซโล่ไปแล้วแหละนะแต่ก็ ไม่แน่ครับเพราะว่าแดดมันเพิ่งเริ่มออกนะ ก็ส่งกบยางคาเมลอน ไปถามดูก่อนนะครับแต่คิดว่าด้านหน้าเนี่ยต้องมีตัว นั่นไงนั่นไงทุกคน นั่นไง นั่นไงครับ เห็นไหม แสงกัดขนาดนี้ มีตัวแน่นอนไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีตัวแต่ว่าจะเจอหรือเปล่าเท่านั้นแหละ เมื่อกี้เสียงกัดอยู่ในป่านะครับ ถ้ามีตัวขยับให้เราเห็นตรงไหนเราก็จะตีใส่เลยนะ มาอย่างเงี้ยครับเหมาะกับ กบยางที่ทำระยะได้แบบนี้นะ นู่นตรงในสุดนานู่นนะ มาทุกคนมาแล้ว มาทุกคนมาแล้ว เรียบร้อย ขายก่อนทุกคน ช่อนครับ เห็นไหมครับมีตัวมีตัว ขายก่อนขายก่อน ช่อนช่อน เมื่อกี้ไม่มีขยับมันเห็นอีกที กำลังมองที่อื่นอยู่ด้วยครับ เห็นอีกทีเห็นปลากัดไปแล้ว ไม่รู้เลยว่ามันกัดแบบ ว่าส่วนได้เลยหรือเปล่ากดส่งไว้ก่อน เดี๋ยวย้ำๆดูในป่านี่นะครับ ปลามัน มันจะอยู่ที่รกๆนะต้องย้ำๆให้มันออกมาหน่อย นี่กัดไปทีเดียวเองนะครับหมายสวยๆขนาดนี้นะ นั่นไง นั่นไง เออทุกคน บอกแล้วครับ แต่ถ้าย้ำๆหน่อยถ้ามีตัวแต่มันโดน นี่มาแล้วทุกคน อู้สายดีนะ ชิบนี่ไงนี่ไงบอกแล้วถ้ามีตัวจะโดนแน่นอนครับ นูนน้ำนูนมาเลยนะ นี่ครับ คาเมลอนโอ้โหปานา ให้สวยๆทุกคน สักประมาณสัก ห้าหกขีดนะครับ นี่ถือว่าไซส์ดีแล้วนะปานานะ มาแล้วครับแต้มแรก ตัวแรกพลาดไปครับตัวนี้ ไม่เหลือแน่นอนครับดูกิน เบ็ดพริก สวยๆเลยครับ กบยางคาเมลอนครับ นี่นะ กัดแบบ ปึ๊บไปนี่ กดส่งแป๊บหนึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ มิดคอนะนี่ คือหมายสวยมากทุกคนดูหมาย หมายแม่ง โคตรสวยอะหมายแบบดีมากนะครับเดี๋ยวย้ำๆอีกผมว่ามีมีอีกหลายตัวนะเดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในด้วยครับ มาแล้วแต้มแรก กับปลาช่อนนาน้ำท่วมครับผม ลุย นี่แหละหมายที่ต้องการนะทุกคน นี่ครับเบ็ดพริก ก็เรียบร้อยนะครับ เบ็ดพริกก็ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ หมายลักษณะแบบนี้ หมายมหาชนแบบนี้อยู่ข้างทางแบบไหนครับนี่ข้างทางนะ ก็ถ้าเราใช้อะไรที่มันแบบแตกต่างหน่อยอย่างเช่นเนี่ยกบยางตัวใหญ่แบบเนี้ย มันก็จะ ปลามันอาจจะยังไม่เคยเห็นกบยางตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะ กัดแล้วมันจะ ไม่ติดนะทุกคน ติดอยู่แล้วเพราะว่าปลาช่อน ทรงแบบนี้ปลาช่อนทรงหมายมานาน้ำท่วมเลยครับถ้าได้กัดเหยื่อนะ ถ้าจังหวะ ปกติของปลาช่อนน่ะ มันกัดเข้าอยู่แล้ว ยังไงก็อมเหยื่อครับ ยังไงก็ กัดเข้าอยู่แล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะกัดไม่เข้านะครับนอกจากว่ามันจะ อาการมันจะแบบไม่เอาเหยื่อใหญ่อะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่า ผมรับประกันว่าถ้า ถ้าได้เห็นเนี่ยปลาแบบทรงแบบเนี้ย กัดแน่นอนนะยิ่งปลาหมายจริงๆเนี่ย ทีเด็ดเลยทุกคน บอกเลยว่าทีเด็ดเลยถ้าปลาหมายจริงๆเนี่ย ข้างล่างมันเป็นน้ำหมดเลยนะทุกคน มันเป็นป่า ป่าต้นไอ้อันเนี้ย ต้นดอกแคนะครับ ไอ้ป่าสโหน มันเป็นป่าสโหนนะ เนี่ยมันเป็นป่าสโหน มันก็พอลุยเข้ามาตีได้อยู่แล้ว อ่ะ ในระยะทำการขอบปลา ถึงนะถึงอย่างนี้มีลุ้นนะ ถ้าถึงอย่างนี้มีลุ้นเลย เพราะว่าถ้าปลาไม่อยู่ข้างกลางเนี่ยมันก็ต้องอยู่ขอบขอบแบบ เมื่อกี้ก็ได้ตรงขอบนะ ที่ได้ ค่อยๆขยับตีมา น้ำกำลังไหลเข้านะครับ มาแล้วโดนนั่นไง มาแล้วโดนนั่นไง บอกแล้วต้องมีตัวทุกคน ไม่ทันนะมันกระชากมือไปก่อนนะ ไม่ทันมันกระชากมือไปก่อนครับ นึกว่าเผลออ่ะเอ้ย พลาดอย่างเงี้ย บอกแล้วต้องมีตัวครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกว่ายมาใส่ตึกเลยนะ อือหือ เสียดาย ตีสำรวจ หมายด้านหน้าเราที่เราจะเดินก่อนนะครับ เพื่อถ้ามีตัวจะได้ไม่ ให้เสียดายนะมันจะได้ไม่ตื่นออกไปก่อนนะครับ อย่างนี้น่าจะมีแล้วแหละถ้ามีซัดไปละ อ่าแปลงนี้ยังไงก็มีตัวครับ เนี่ยถ้าน้ำเยอะๆอย่างเงี้ยปลามันจะเข้ามาอักอยู่ ที่ไหนที่หนึ่งนะมันจะเข้ามาอักกันอยู่ครับ เราก็ต้องตามเข้ามาอย่างเงี้ย เพราะว่า น้ำมันเยอะ อย่างนี้เป็นนาที่เกี่ยวไปแล้วนะ อย่างนี้มีสิทธิ์ครับ ขอให้ทุกคน โอ้ไซส์ดี โอ้กัดนิดเดียวไซส์ดีนะครับ อ่าเรียบร้อย กัดไม่แรงนะครับแต่ไซส์ดีนะทุกคน หกเจ็ดขีดอยู่นะโอ้โหกับโลครับตัวนี้ มาแล้วครับแต้มที่สองโอ้ขยี้อยู่นาน มาครับผมกับช่อนนาบางปะอินนะนี่ไซส์เด็ดๆนะครับประมาณแปดขีดเก้าขีดตัวนี้ ดันโลครับผม <laughs> คือผมอ่านว่าน้ำท่วมๆหมายแบบนี้มันต้องขยับเข้ามาอยู่ด้านในนะทุกคนปลามันต้องขยับเข้ามาอยู่น้ำตื้นๆด้านในเพื่อมาเพื่อมาล่าเพราะว่า น้ำเยอะๆน้ำประมาณหัวเข่าอย่างเงี้ยมันมันจะล่ายากหน่อยมันจะมาน้ำตื้นๆประมาณศอกหนึ่งประมาณครึ่งหน้าแข้งนะครับ ก็เจอตัวนี้เลยเมื่อกี้เดินมาขยับไปตัวหนึ่งไม่รู้ว่าตัวนี้หรือเปล่านะครับตีตื้อตื้อตื้อก็จับจุ๊บนึกว่าตัวเล็ก ไซส์ยังเด็ดทุกคนนี่นะช่อนนา บางปะอิน น้ำมาแล้วครับผม สุดยอด นี่ครับกับช่อนนาบางปะอินนะ กบยางคาเมลอนเด็ดๆเลย ดูหมายทุกคน หมายโคตรสวยนะนี่เป็นคลองครับ นี่เป็นคลองนี่ก็เป็น เป็นนาน้ำท่วมนะน้ำเอ่อจากวันเนี้ย สวยมาก ตัวมันเข้าอยู่ด้านในนู้นเยอะครับเท่าที่ดูนะมันไม่มีที่ตีครับมันเป็นป่ารกนะ ฮะ สุดยอดครับหมายนี้กลับมารถแล้ว โคตรมันเลยนะหมายโคตรสวยเลยหมายนี่ เต็มสิบนะครับหมายนะความสวยของหมายนะ ก็สรุปโดนกัดไปสี่ที ปลามันเข้าไปอยู่ด้านในเยอะทุกคนเข้าไปอยู่ด้านมุมในแล้วมันไม่มีที่ตีนะโหเสียงกัดลูกปลาแบบใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ ปลาเยอะครับที่นี่นะแต่แบบจังหวะเราเข้ามานะมันเข้าไปเยอะแล้วนะมันก็เลย ทำให้หาตัวยากนิดนึงแต่ ฮะสะใจครับนานๆได้โดนทีนะครับกับปลาช่อนนาน้ำท่วมนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ออกนะครับปีนี้นะ โอเคป่ะเดี๋ยวไปดู หมายอื่นต่อครับใจอยากโดนชะโดนะเดี๋ยวไปหาหมายชะโดแถวๆนี้ดูครับเพื่อ มีแต้มให้ดูนะครับ โคตรมัน มาทุกคน หมายคลองลอกครับ หมายคลองลอกนะ ขี่เข้ามาเส้นนี้จะเจอคลองอันนี้ก่อนเลยครับ ได้บางยังครับพี่ มีเยอะไหมชะโด
ยังไม่เห็นเลย
เหรอ
เพิ่งมาตีวันแรกเลย
เหรอ อันนี้เขาลอกนานยังไม่รู้ครับ
ประมาณสี่วันห้าวันแล้ว
สี่วันห้าวันแล้วเหรออืม
ลอกมาวันจันทร์มั้ง
แต่ชะโดก็น่าจะมี มีเยอะอยู่แหละแต่ตอนนี้น้ำมันเยอะไม่รู้จะไปที่อื่นก่อนหรือเปล่า นะ ต้องลองตีดูอ่ะ มีทุ่นลอยพี่ ปลาดุกซิ่ง
ซิ่งไม่ค่อยซิ่งแล้ว
<laughs> โอเคมันมากครับพี่ ตีปลาช่อนตีอะไรไปเรื่อยผม ยังครับ นี่พอมีตัวอยู่นะทุกคน โอ้โหคอกไอโดทุกคน เจอคอกไอโดครับ ทุกคนเจอคอกไอโดแดงแป๊ดเลย แดงแป๊ดเลยนะนู่นนู่นมาแล้วนู่น ไปนู่นครับ แดงแป๊ดเลย เฮ้ย เข้าไปในร่องเลยทุกคน เข้าไปในร่องไม้ ออกไงอะ ยืมเรือคุณลุงนะทุกคน ยืมเรือคุณลุงไปเอาเบ็ดนะ เข้ามาอยู่ในนี้ป่า เราตีก็เลยไม่ไม่จังนะ แล้วดูตีเหยื่อมาดิ แม่นเกิน จะไปหลุดยังไงเข้ามาของขนาดนี้ ดึงก็เสียเหยื่อทุกคน เสียดาย ทุลักทุเล ขอหน่อยแล้วกัน ไหนๆก็ยืมเรือลุงมาแล้ว ขอหน่อยแล้วกันลุง ไม่กัดเลย ไม่กัดเลย นี่ไง <laughs> ทุกคน นี่ไง ไหน ไหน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 ก็ยืมไหนไหนก็ยืมมาดีแล้วนะทุกคน ไหนไหนก็ยืมมาดีแล้วนะนี่ครับหนึ่งแต้มนะ ปลาช่อน ไหนก็ยืมเรือลุงมาดีๆเลยนะ เรือไปปล่อยไปทุกคน ทุกคน ตัวยังใหญ่นะ แม่คอกครับ สายพันธุ์ก่อน เออ ตัวใหญ่นะคนแม่คอกตัวนี้นะ สายมันพันก่อนนะผมอยู่แต่ที่ไม่หนักนะไม่กล้าไปยืนไม่กล้าไปยืนในที่เขาครับ กลัวเขาด่านะ ตัวเมื่อกี้ยังใหญ่อะ ยังใหญ่อะ พามันย้อนมาก่อนนะ สายพันเมื่อกี้ ยังใหญ่ตัวเมื่อกี้ ตัวยังใหญ่ โอ้โหช่อนไซส์ยังสวยทุกคน ช่อนไซส์ยังสวยทุกคนดู <laughs> กิ้งก่ายางคาเมลอนเจอปลาช่อนคลองหมายเด็ดครับหมายท่วมเข้าใต้บ้านนะ ดู หมายยังสวย โอเคเดี๋ยวปล่อยน้องไปครับ คาเมลอน แต่ทรงไม่ใช่ปลาคอกกันนะทรงแบบอ้วนตุบเลยนะดูดิ ทรงดีมากครับตัวนี้นะ ไม่น่าจะใช่ปลาคอกครับเดี๋ยวเอากลับไปให้ ให้ลุงที่เรา ลืมเรือเข้ามาดีกว่านะ ให้เกิดประโยชน์หน่อยครับ <laughs> เขาสั่งให้ยืมเรือมาครับ ไม่น่าใช่คอกหรอกเพราะว่าตัวไม่ไม่ได้ ตำแหน่งก็ไม่ใช่ตรงคอกด้วยนะเมื่อกี้นะที่ที่วัดนะแต่ว่าตัวเนี้ยที่หลุดไปเนี่ยใช่คอกครับ อันนั้นว่ายหนีไปแล้ว ทุกคนดูหมาย เนี่ยมันเป็นหมายน้ำท่วมเข้ามาในบ้านเขาไงครับ เนี่ย ไม่เด็ดได้ไงทุกคน <laughs> เออหมายโคตรเด็ดนะฮะ เดี๋ยวปลาตัวนี้ไปให้ลุงนะไม่น่าจะใช่ปลาคอกนะเพราะว่ามันอ้วนแบบ อ้วนเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ลุงที่เรายืมเรือมานะครับ ให้ค่ายืมเรือเขาหน่อยนะครับ <laughs> เออ อยู่ดีๆ อยู่ดีก็ได้หมายเด็ด คอกปลาช่อน สองสามคอกอ่ะ ชะโดเยอะไหมครับที่นี่ เยอะ ฮะ รอ เนี่ยเมื่อกี้ก็มีคอกอยู่ ไม่รู้ว่าแม่ยังอยู่ป่ะ อ๋อ ว่าแล้วล่องไปล่องมาไม่อยู่กับที่เลยอะ ซื้อน้ำกินนะครับ โอเค กลับมาถึงรถแล้วครับผม นะก็สนุกกันนะกับ ปลานาน้ำท่วมนะครับ ครั้งนี้มาแถบๆบางปะอินนะมาสำรวจหมายดูก่อนนะครับ เราเข้ามาสายด้วยแหละ เราเข้ามาประมาณแปดโมงนะครับ ถึงถึงนี่นะ ถึงที่บางปะอินนะครับ ที่เดินเข้านาประมาณแปดโมงกว่าๆนะ ปลามันเลยจากที่อยู่ใกล้ๆมันเลยแบบหนีเข้าป่าหนีออกไกลไปหมดครับ จริงๆถ้ามาช่วงเช้าอะผมคิดว่าตรงทางน้ำไหลที่เราเดินข้ามอะโดนแน่ยังไงก็มีตัวมาเฝ้าครับ นี่เลยไม่โดนนะ แล้วก็แต่ว่ายังดียังได้ตัวได้แต้มให้นาๆได้ชมนะสำหรับปลานานะ แล้วขี่กลับมาก็มาแวะคลองมากะว่าจะมาดูชะโดแหละเออก็เจอจริงๆครับเจอคอกชะโดคอกหนึ่งนะไล่ตีไม่กินครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วลุงเขาบอกว่าโดนเสร็จยอไปแล้วไอ้หนูหกโลกว่ายอเขายกไปแล้วลุงบอก <laughs> เรียบร้อยตีน้ำเปล่าตั้งนานนะโอ้โหไอเราก็ตีตั้งนานเป็นชั่วโมงนะผมตามตีนะไม่มีอาการเลยผมก็หืมมันไม่มีอาการวะที่ไหนได้ลุงบอกว่าเสร็จยอไปแล้ว <laughs> หกโลกว่า โอ้ยตายแต่ว่าได้ได้ได้คิดพายเรือนะทุกคนเพราะว่าเหยื่อมันติดอีกฝั่งหนึ่งผมก็พายเรือไป กู้เหยื่อนะแล้วก็โหหมายโคตรสวยเลยวัดปลาช่อนไปสองสามตัวครับเด็ดๆนะเป็นแม่คอกอะไรก็กะว่าตกได้แล้วก็จะปล่อยกลับคืนไปแหละครับ นะกัดทุกคอกเลยคือปลามันซิงอ่ะคอกมันยังไม่มีคนตีครับน้ำมันเพิ่งท่วมเข้าไปแล้วปลามันก็เข้ามาอยู่นะผมเห็นจากอีกฝั่งแล้วแหละว่ามีคลื่นปลามาไล่ลูกปลาอยู่นะข้ามไปก็เรียบร้อยหมายยังเด็ด <laughs> โคตรฟุกเลย โอเคไงต้องขอบคุณอีกครั้งที่รับชมจนจบนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่แน่นอนนะกับปลานาน้ำท่วมนะโคตรชอบเลยโคตรเด็ด เจอกันใหม่ครับ หยุดยาเจอกันใหม่แน่นอน